สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ พี่ๆท่านใดที่กำลังมองหายาง 12.4-24 นะคะ ใส่ล้อหลังรถแทรกเตอร์มือ 2 นะคะ ต้องฟังทางนี้เลยห้ามพลาดเลย ตัวนี้หนูเข้ามาใหม่นะคะ สภาพสวยมากๆเลยนะคะ 12.4-24 ค่ะ ยี่ห้อดีสโตน ตัวนี้ผ้าใบหนา 8 ชั้นด้วยนะ ผ้าใบหนา 8 ชั้นนานๆทีจะมีเข้ามานะคะ ในส่วนของยางสวยด้วย และผ้าใบหนา 8 ชั้นด้วยนะคะสำหรับตัวนี้รหัสสินค้า 172 สนใจตัวนี้แจ้งน้ำตาลมากันได้เลย ห้ามพลาดเลยพี่ๆท่านใดที่กำลังมองหายางมือ 2 หรือต้องการที่จะซื้อใหม่ ตัวนี้ประหยัดเงินไปได้หลายบาทเลยนะคะ ตัวนี้ใส่รถแทรกเตอร์ 34 แรงม้าถึง 40 แรงม้ายางยี่ห้อดีสโตน 12.4-24 เป็นยางเปอร์เซ็นต์แท้ไม่ใช่ยางหล่อดอก ผ้าใบหนา 8 ชั้นนะคะ สภาพสมบูรณ์พร้อมใช้งานนะคะ พี่ๆท่านใดที่สนใจเดี๋ยวหนูให้ไปในราคา น่ารักน่ารักเลยนะคะ ตัวนี้ราคาไม่แรงค่ะ ให้ราคา 6,900 บาทเนาะ 6,900 บาทสำหรับราคานี้รวมส่งฟรีให้ทั่วไทย และมีบริการเก็บเงินปลายทางด้วยนะคะ อยู่พื้นที่ห่างไกลก็ราคานี้นะคะ 6,900 บาท ไม่บวกค่าขนส่งเพิ่มแล้วนะ พี่ๆท่านใดที่สนใจติดต่อมาได้เลยนะคะเบอร์โทรศัพท์ 087-573-4727 ID Line น้ำตาล 2611 แอดไลน์มาพูดคุยสอบถามขอรู้เพิ่มเติมกันได้นะคะ ร้านตั้งอยู่ที่ตลาดท่ามะเขือนะคะอำเภอคลองขลุง จังหวัดกำแพงเพชรมารับเองหน้าร้านกันก็ได้นะคะ ร้านเปิดทุกวันนะคะ ตั้งแต่8โมงเช้าถึง5โมงเย็นบอกได้เลยว่าตัวนี้สภาพดีสวยนะคะ พี่ๆท่านใดที่กำลังมองหาขอบ 24 ห้ามพลาดเลย สภาพนี้ไม่ค่อยมีเข้ามานะคะ ส่วนใหญ่ขอบ 24 สภาพก็จะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เนาะสำหรับตัวนี้ก็สวยเลยเดี๋ยวล้างทำความสะอาดให้พร้อมส่งให้เลยนะคะ ล้างทำความสะอาดตัวนี้จะสวยกว่านี้อีกเนาะพี่ๆท่านใดที่สนใจทักมาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวหนูจะขอจบคลิปการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะคะ หวังว่าคลิปวิดีโอนี้พี่ๆทุกคนจะชื่นชอบกันเนาะแล้วเดี๋ยวมาพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ